สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆชาวเฟซชาวครีเอเตอร์ของเฮาเนาะค่ะเนาะยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่เนาะค่ะ มาเปิดคลิปอยุทธาว่ายน้ำเนาะค่ะ ส่วนมุมหมองพุ่นเนาะค่ะที่เห็นเป็นนั่นก็เป็นฟากเรือไปนั่นก็เป็นร้านอาหารเด้พี่น้อง นั่นก็สิเป็น แถวนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวโพดฟาร์มวัวนะคะพี่น้อง แถวนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวโพดฟาร์มวัวนะคะพี่น้องเอิ้นอีหยังเนาะค่ะยายรัศมีเคยยืนเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมี safety ห้อยไปนำยางไปนำเชือกเนาะค่ะเนาะ บ่อันตรายค่ะพี่น้อง ผาดโผน ขึ้นไปไต่ไปห้อยไป ย่างอีหยังก็ว่าไปเนาะค่ะจักเขาเจ้าแล้วค่ะ ประมาณอีกบ่เกินบ่ถึงสิบนาทีก็ฮอดโตเมืองเนาะค่ะ แล้วก็ผ่านโตเมืองบ้านยายรัศมีก็สิบห้านาทีก็ฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะ ก็เพิ่งชั่วโมงผลด้วยค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศ การเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ ทะเลสาบหรือบึงเนาะค่ะ น้ำใสใสเด้อค่ะพี่น้อง คนเพิ่นมาลอยน้ำมาว่ายน้ำกันอยู่นี่น้ำสะอาดดีคือหยังนี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นนอกเมืองเนาะค่ะ เยราส สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆชาวเฟซชาวครีเอเตอร์ของเฮาเนาะค่ะเนาะยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่เนาะค่ะ มาเปิดคลิปอยุทธาว่ายน้ำเนาะค่ะ ส่วนมุมหมองพุ่นเนาะค่ะที่เห็นเป็นนั่นก็เป็นฟากเรือไปนั่นก็เป็นร้านอาหารเด้พี่น้อง นั่นก็สิเป็น มีออกมาเขตเส้นนอกเมืองเนาะค่ะ รถลากก็บ่ได้หนาแน่นบันไดค่ะ สบายสบายปลอดภัยดีเนาะค่ะ อันเห็นบ่คะ ว่ายน้ำเนาะค่ะ ส่วนมุมหมองพุ่นเนาะค่ะที่เห็นเป็นนั่นก็เป็นฟากเรือไปนั่นก็เป็นร้านอาหารเด้พี่น้อง นั่นก็สิเป็น ป่าข้าวโพดเนาะค่ะ แล้วฝั่งอีกฝั่งนี่ก็จะเป็นฟาร์มวัวเนาะค่ะ ก็ใกล้ฮอดโตเมือง ทะเลสาบหรือบึงเนาะค่ะ น้ำใสใสเด้อค่ะพี่น้อง คนเพิ่นมาลอยน้ำมาว่ายน้ำกันอยู่นี่น้ำสะอาดดีคือหยังนี่ค่ะ แถวนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวโพดฟาร์มวัวนะคะพี่น้อง แถวนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวโพดฟาร์มวัวนะคะพี่น้องทะเลสาบหรือบึงเนาะค่ะ น้ำใสใสเด้อค่ะพี่น้อง คนเพิ่นมาลอยน้ำมาว่ายน้ำกันอยู่นี่น้ำสะอาดดีคือหยังนี่ค่ะ ทางกลับบ้านยายรัศมี จากนี้ฮอดบ้าน ก็สิประมาณ สี่สิบนาทีหรือค่ะพี่น้อง ผาดโผน ขึ้นไปไต่ไปหอยไปย่างอิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะจะเข้าเจ้าได้เนาะค่ะ ของเล่นเด็กๆก็เยอะแยะมากมายแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็น ทางกลับบ้านยายรัศมี จากนี้ฮอดบ้าน ก็สิประมาณ สี่สิบนาทีหรือ สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆชาวเฟซชาวครีเอเตอร์ของเฮาเนาะค่ะเนาะยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่เนาะค่ะ มาเปิดคลิปอยู่ทะ สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆชาวเฟซชาวครีเอเตอร์ของเฮาเนาะค่ะเนาะยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่เนาะค่ะ มาเปิดคลิปอยู่ทะมาเนาะค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกลับบ้านกับยายรัศมีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายเครื่องชั่วโมงผลด้วยค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศ การเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ แต่ทุกคนจำได้เนาะค่ะ ตรงแหลมกลางบึงนู่นนะคะยายรัศมี เคยมาถ่ายคลิป เต้นให้พี่น้องเบิงอยู่เนาะค่ะ สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆชาวเฟซชาวครีเอเตอร์ของเฮาเนาะค่ะเนาะยารัศมีฮิปปี้แฟมิลี่เนาะค่ะ มาเปิดคลิปอยู่ทะมาเนาะค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกลับบ้านกับยายรัศมีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ค่ะจังไดก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปที่คอย support กันเสมอ ตอนนั้นช่วงนั้นกำลังไฟแรงเนาะพี่น้อง ช่วงนี้รู้สึกว่าไฟสีสิเมิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอ่อนล้าเด้อค่ะ แบตเตอรี่ครีเอเตอร์ เครื่องชั่วโมงผลด้วยค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศ การเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ ทะเลสาบหรือบึงเนาะค่ะ น้ำใสใสเด้อค่ะพี่น้อง คนเพิ่นมาลอยน้ำมาว่ายน้ำกันอยู่นี่น้ำสะอาดดีคือหยังนี่ค่ะทะเลสาบหรือบึงเนาะค่ะ น้ำใสใสเด้อค่ะพี่น้อง คนเพิ่นมาลอยน้ำมาว่ายน้ำกันอยู่นี่น้ำสะอาดดีคือหยังนี่ค่ะชายหาดเนาะค่ะ ย้อนอยากได้คลิปพี่น้อง ปั่นจักรยานกลับบ้านอีกทางหนึ่งทางนี้บ่ได้มาโดนคักแล้วเนาะค่ะชายหาดเนาะค่ะ ย้อนอยากได้คลิปพี่น้อง ปั่นจักรยานกลับบ้านอีกทางหนึ่งทางนี้บ่ได้มาโดนคักแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ผาดโผน ขึ้นไปไต่ไปหอยไปย่างอิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะจะเข้าเจ้า
ก็ถือว่าไกลค่ะ พอไปพอมาอยู่ค่ะ เพราะว่าจักรยานแยกรัศมีเป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะค่ะก็เลยสะดวกสบายแน่นิดน้อยเนาะค่ะ ทางกลับบ้านยายรัศมี จากนี้ฮอดบ้าน ก็สิประมาณ สี่สิบนาทีหรือ
เกินอีหยังเนาะค่ะยายรัศมีเคยยืนเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมี safety ห้อยไปนำย่างไปนำเชือกเนาะค่ะเนาะ บ่อันตรายแต่ละมื้อจักสิหาอีหยังมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเขาเจ้านิยมมา
ก็ถือว่าไกลค่ะ พอไปพอมาอยู่ค่ะ เพราะว่าจักรยานแยกรัศมีเป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะค่ะก็เลยสะดวกสบายแน่นิดน้อยเนาะค่ะ
เมื่อมาเนาะค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกลับบ้านกับยายรัศมีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ทางกลับบ้านยายรัศมี จากนี้ฮอดบ้าน ก็สิประมาณ สี่สิบนาทีหรือข้างละค่ะประมาณอีกบ่เกินบ่ถึงสิบนาทีก็ฮอดโตเมืองเนาะค่ะ แล้วก็ผ่านโตเมืองบ้านยายรัศมีก็สิบห้านาทีก็ฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะ ก็บ่
สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆชาวเฟซชาวครีเอเตอร์ของเฮาเนาะค่ะเนาะยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่เนาะค่ะ มาเปิดคลิปอยู่ทะ
ป่าข้าวโพดเนาะค่ะ แล้วฝั่งอีกฝั่งนี่ก็จะเป็นฟาร์มวัวเนาะค่ะ ก็ใกล้ฮอดโตเมือง
เมื่อมาเนาะค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกลับบ้านกับยายรัศมีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ค่ะพี่น้อง ผาดโผน ขึ้นไปไต่ไปหอยไปย่างอิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะจะเข้าเจ้าชายหาดเนาะค่ะ
ย้อนอยากได้คลิปพี่น้อง ปั่นจักรยานกลับบ้านอีกทางหนึ่ง ทางนี้บ่ได้มาโดนคักแล้วเนาะค่ะ
เมื่อมาเนาะค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกลับบ้านกับยายรัศมีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ทางกลับบ้านยายรัศมี จากนี้ฮอดบ้าน ก็สิประมาณ สี่สิบนาทีหรือ
มาว่ายน้ำเนาะค่ะ ส่วนมุมหมองพุ่นเนาะค่ะ ที่เห็นเป็นนั่นก็เป็นฟากเรือไปนั่นก็เป็นร้านอาหารเด้พี่น้อง นั่นก็สิเป็น
ป่าข้าวโพดเนาะค่ะ แล้วฝั่งอีกฝั่งนี่ก็จะเป็นฟาร์มวัวเนาะค่ะ ก็ใกล้ฮอดโตเมือง
เมื่อมาเนาะค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกลับบ้านกับยายรัศมีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เมื่อมาเนาะค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกลับบ้านกับยายรัศมีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
แถวนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวโพดฟาร์มวัวนะคะพี่น้องเครื่องชั่วโมงผลด้วยค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศ การเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ
มาว่ายน้ำเนาะค่ะ ส่วนมุมหมองพุ่นเนาะค่ะ ที่เห็นเป็นนั่นก็เป็นฟากเรือไปนั่นก็เป็นร้านอาหารเด้พี่น้อง นั่นก็สิเป็นแต่ละมือจักสิหาอีหยังมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเขาเจ้านิยมมากค่ะพี่น้อง ผาดโผน ขึ้นไปไต่ไปหอยไปย่างอีหยังก็ว่าไปเนาะค่ะจักเขาเจ้า
มา
ว่ายน้ำเนาะค่ะ ส่วนมุมหมองพุ่นเนาะค่ะ ที่เห็นเป็นนั่นก็เป็นฟากเรือไปนั่นก็เป็นร้านอาหารเด้พี่น้อง นั่นก็สิเป็นร้านอาหารเนาะค่ะ หลังจากร้านอาหารถัดไปก็สิเป็นชายหาดสำหรับ คนมาว่ายน้ำกันเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องเล่นกีฬาชนิดหนึ่งเนาะ
เครื่องชั่วโมงผลด้วยค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศ การเดินทาง